โอเคนะครับทุกคนก็ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนี่คือนาพยูกันในหน้าช่องก็เจช่องกันใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคอยเจด้วยมาอยู่กันในหน้าของ ฉลามนะชอบยัดคุณ <laughs> อะไรของกูกันเนี่ย <coughs> เริ่มต้นที่250ค่ะ ไปเลยลูก หลุนกันหน่อย คิดว่าแบบนางจะล่วงให้เลยนะ ไหนต่อโลก ข้อตัวเดียวยังไงเอ่ย โอ้ยสภาพเธอยากเย็นเหลือเกินนะ ต้องมาแล้วแม่ ไปต่ออีกสักหน่อยโลก ล่วงไม่อ้อยตัวที่สาม ไม่มาค่ะอีดอก กูก็รอไปเถอะ ไม่มาไงค่ะ โอ้ยตัวเดียวลูก หัวจะปวดค่ะ มาหน่อยค่ะเศษ ยังไงโอ้ย พักค่ะอีดอก โอ้ยพอแบบหนักหนักหน้าลงนี่ก็คือคำนวณไม่ออกนะคะ มันก็จะเกินไปหน่อยนะลูก เอาหน่อยค่ะเศษ โอ้โหโหจะปวด ไอ้ที่อยากได้ไม่มาค่ะ ท้อแท้มาก เนี่ยที่กูอยากได้ไม่ตก มาค่ะลูกทิ้งทวนแม่งมั่นเคี้ยว ไม่ตกหนักก็ทิ้งทวนไป เบาไปหน่อยค่ะ โอ้ยสภาพเธอ กูว่ามึงล่วงแบบนี้15,000คือเฮี้ยมากนะ กูบอกเลย ตกแบบอะไรก็ไม่รู้วะ สามต่อไม่ได้ด้วยดอก หัวจะปวดค่ะ หัวจะปวดค่ะ สภาพเถอะ มันจะต้องอีกสักหน่อยก็ไม่ได้นะ หมุนสุดท้ายลูก ดอกความหวังไงดอก ไหลต่อไปลูก โอ้ยสภาพ นี่คือแบบอยู่แบบรอดแบบตัวสุดท้ายตลอดนะ คือรอดตัวสุดท้ายตลอด <laughs> ปวดจะปวดค่ะ ขึ้นมาเป็น1,000แล้วเมือง มาดูรอดไหม เรียกได้คือคำนวณกับหัวนักล่าจริงๆค่ะ โอ้ยน่าจะต่ออีกสักหน่อยนะ โอ้ยดอกลอด อยู่ๆก็มาค่ะ อะไรคะเนี่ย อยู่ๆก็มามือ โคตรจะพลิก แบบโคตรจะพลิกเลยอ่ะ อุ้ยคิดว่าจะให้กูอีกสักรอบนะ เราเอาตั้งแต่แบบ200จนขึ้นมาถึง1,000สุดสุดติ่งปะ สุดอยู่นะ ไม่ต่อกับเธอได้แล้ววิ่งจริงให้ไวค่ะอีดอกใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องไอเจกันโดนมาเจอกันในคลิปหน้าว่าจะมากันด้วยเกมไหน สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลากันไปก่อนไปแล้วนะ bye bye